ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายแนนนะครับ ก็มาแนะนำการใช้งานตัว Max สาม นะครับ ACOM Max สาม แล้วก็ MINI นะครับ แนะนำนะครับตืดๆๆนะครับ เมื่อเทียบไซส์นะครับ ก็อย่างเช่นมาเทียบกับตัวเครื่อง Pendulum นะครับ มันก็จะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ หนากว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคอันนี้เข้ามา โอเค เดี๋ยวแนะนำตัวการใช้งานในตัวเมนูนะ โอเคนะครับ ตัว Max สาม เนี่ย ก็จะมีตัวเชื่อมต่อ สอง ขั้วกับ สาม ขั้วนะ แล้วก็มีพอร์ต USB ตรงนี้นะ อ่าจะไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตัวปุ่มพวกนี้เปิดปิดเอานะ อ่าเดี๋ยวผมแนะนำการปิดเปิดปิดก่อนนะ ถ้าจะปิดนะครับ เข้าเมนูสุดท้ายนะครับ เข้าเมนูสุดท้ายนะ A B จะเป็นตัวปุ่มเลื่อนนะฮะตัว C กับ D เนี่ยเป็นปุ่ม Action นะครับ อ่ะ เมนูสุดท้ายเนี่ยจะบอกว่า turn off device นะฮะ กดปุ่ม C นะครับ ปึ๊บ เมื่อจะเปิดเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องจะบอกว่าให้กดปุ่ม A กับ D ค้างไว้นะครับ เครื่องมันจะติดขึ้นมานะ กดปุ่ม A กับ D จึ๊ง จึ๊งนะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ต้องกดพร้อมกันนะครับ โอเคมาถึงก็จะขึ้นหน้า ACOM มานะครับ เมนูแรกนะครับ เป็นเมนูการใช้งานผ่านสาย USB นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เข้าไปก็จะเจอตัว อัลมอนเดินดักแดกดักแดกดักแดกนะครับ เมื่อจะออกนะครับกดปุ่ม B ค้างนะครับ ต่อไปนะครับ กดปุ่ม B นะครับ ปุ่ม B จะเลื่อนมาข้างข้างล่างนะครับ ปุ่ม A จะเลื่อนไปข้างบนนะฮะ อ่าปุ่ม B นะฮะ ต่อไปนะครับ wificom นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ ใช้ ACOM ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะต้องตั้งค่าตัว ตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม แจ้งอีกทีนะครับ ตั้งค่ายังไงนะ อ่ะโอเค ออกก็กดปุ่ม D ค้างนะครับ เป็นตัวไป Punching นะครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกที่นะฮะ ต่างจาก Max หนึ่งและ Max สอง นะครับ ก็คือจะมี Digirom ให้เลือกเลยนะครับ เป็นรุ่นรุ่นไปเลยนะครับ มีเกือบทุกรุ่นเนาะ นะโอเค ไปเรื่อยๆ ไอ ซี ครับ อ่าหมดแล้วนะครับ สุดท้ายเป็น ไอ ซี นะ ไอ ซี ก็จะมีแค่อันเดียวก็จะเป็น ตัวที่เชื่อมต่อผ่านสามขั้วนี้ โอเคเดี๋ยวดูสักอันหนึ่งไหมฮะอ่าเป็น D D สาม แล้วกัน โอเคข้างในก็จะมีที่ลองให้เลือกอีกนะฮะ ก็ก็อยู่ในผมก็ในในเว็บไซต์มา ผมเจออันไหนก็มาลองมาใส่มาใส่ไว้นะ โอเคนะครับ ถ้ากดเข้าไปนะครับกดปุ่ม C ใช้งานนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นหน้า punching ขึ้นมานะครับ แล้วขึ้น execute command นะครับ ก็จะออกนะครับ กดปุ่ม D ค้างไว้นะครับ จะออกก็กดปุ่ม D ค้างนะกดค้างอ่ะกด back back ไปมันก็จะออกไปข้างนอกนะ อ่าเมื่อถึงหน้าเลือก device เนี่ยก็ต้องกดค้างนะ มันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะโอเค ต่อไปนะ แต่ punching mode เนี้ยจะไม่สามารถ add ตัว digirom ได้เองแล้วนะผมเพราะว่าผมใส่ไว้หมดแล้วนะฮะ ก็ น่าจะพอนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าเองได้นะ ต่อไปนะครับอ่า ACOM setting นะครับ การ setting อ่าการ setting Wi-Fi ก็จะเป็นการ เชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อตั้งค่าตัว อ่าอินเทอร์เน็ตให้กับตัว ACOM แล้วก็ตั้งค่าตัว ค่าต่างๆจาก wifi dev dot com นะครับ Wi-Fi wificom dot dev นะครับ ก็เอามาใส่ในเครื่องนี้โดยใช้ มือถือเชื่อม Wi-Fi แล้วเข้าไปกรอกข้อมูลนะ ต่อไปนะครับ Setting ด้วยเมนู USB นะ อ่าตัวนี้มาใหม่นะครับ ก็คือ ใช้ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ Windows เนี่ยในการ เข้าไปตั้งค่ามันเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกวิธีการใช้งานเนาะ โอเค ต่อไป อุ้ยผิดผิดนะ เอาใหม่เอาใหม่ กดค้างไว้แล้วขึ้นตาดำๆหรืออะไรค้างๆเนี่ยกดปุ่ม D ค้างไว้นะ ให้มันกลับไปหน้าเดิมเนาะ อ่าเมื่อกี้นะ อาจะ reset นะครับ ก็ reset setting ก็กดได้เลยนะจึง โอเคนะครับ ต่อไป อ่าอัปเดตเฟิร์มแวร์นะตัวนี้ ตัวนี้จะปรับปรุง กว่าเดิมก็คือ อ่าไม่ต้องเชื่อมต่อกับ กับ ไม่ต้องใช้ใช้ ไม่ต้องใช้ Windows เนี่ยเข้าไป เอาไฟล์เข้าไปใส่แล้วนะครับ ก็คือมันจะ ถ้าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อยเนี่ยเข้าเมนูนี้นะครับ มันจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็วิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์อัปเดตนะครับ แล้วก็ถ้ามีไฟล์เวอร์ชัน อัปเดตที่ใหม่เนี่ย มันก็จะดาวน์โหลดมาอัปเดตในเครื่องมันเองเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ลองเข้าไปดูเลย อันนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งอยู่เนาะ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งค่า Wi-Fi นะ ก็จะบอกว่า Wi-Fi fail อะไรกดออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับ turn off โอเคนะครับ อ่ะลอง turn off อ่าต่อไปการเชื่อมต่อ Windows นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าไม่เคยใช้ ACOM เนาะ ไม่เคยใช้เลยเลยนะครับ ให้ดาวน์โหลดตัว Driver มาก่อนนะครับ Driver ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปทิ้งแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ลงแล้วติดตั้งกด install กด install ให้เรียบร้อยนะครับ install เสร็จนะครับ อ่า อันนี้มันผมลงลงไปแล้วนะ มันก็เลยบอก install driver fail นะ หรือไม่ได้ไม่ได้เสียบ ต้องเสียบก่อนไหม ต้องเสียบ ACOM ก่อนนะ อันนี้ไม่ได้เปิดเครื่องจะเปิดเครื่องวิธีการเปิดเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ A B ค้างไว้ A A กับ D ค้างไว้ จึงนะ ลองเสียบสายนะครับ แล้วก็ install ดู อ่าโอเค ต้องเสียบสายก่อนนะ อ่า success แล้วก็โอเคเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้ว ถ้า ติดตั้งแล้วยังไม่ได้อีกต้องเข้าไปดูที่ device manager นะครับ device อ่า device manager ตัวนี้นะฮะ พิมพ์ search ได้เลยนะเรา enter เข้ามานะฮะ อ่ามันจะขึ้นหน้านี้มานะ ต้องมาดูที่เมนู port นะครับ port ต้องมีตัว USB Serial ตัวนี้เนาะอ่าของผมเนี่ยเป็นพอร์ตสิบเก้านะครับ เป็นพอร์ต COM สิบเก้าเนาะ โอเคนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยใช้งานได้ละ ต่อไปเราจะส่ง digirom ไปที่ ACOM ยังไงนะครับ ที่ ACOM นะครับ ให้เข้าเมนู ACOM U S B ACOM Mode ACOM Mode USB เนาะแล้วกดมา ให้เป็นรูปตัวอุปกรณ์เดินดักเด็กเด็กนะครับ แล้วใน Windows นะครับ ใช้แอปที่ผมสร้างมาก็ได้นะครับ ที่ผมเขียนมาเป็นชื่อ Digiromsender นะครับ เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เมื่อกด เมื่อ Serial Port เนี่ย ก็เลือกเป็นพอร์ตที่เราเจอ สิบเก้า นะครับ ถ้าไม่เจอก็กด refresh ใหม่นะ กด connect เรียบร้อยอ่ามันจะบอกว่า connected on com สิบเก้านะมันก็ส่งข้อมูลได้เลย เอ่อ V หนึ่งขีด ศูนย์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 แล้วก็ส่งจึง อ่าตัว ACOM ก็จะได้รับข้อมูลนะครับ ที่หน้า ACOM ก็จะบอกด้วยว่า execute command นะครับ คือการรันคำสั่งที่ส่งมานะครับ โอเคนะครับใช้งานได้กดตัว P แล้วก็ส่งอีกทีมันจะเป็นการ pause นะ หยุดพอเลิก ต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อโดยเว็บไซต์นะครับ ผมเขียนไว้เหมือนกัน ชื่อเว็บไซต์นะครับ digiromsender อ่า digiromsender on render com นะครับ มันก็จะมีการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ ทั้งทั้ง Windows ทั้งในเว็บนะ ก็เชื่อมต่อได้ทั้ง USB แล้วก็ wificom นะครับ เดี๋ยว Wi-Fi ผมผมจะบอกอีกทีนะครับ ข้างหลังตอนหลังเนาะวิธีการเชื่อมต่อ โอเคนะครับ มาถึงตัวนี้มันจะต่างกับใน Windows ยังไงนะครับ ในเว็บจะมีจะมี Digirom ให้เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับก็ก็คล้ายๆในโหมด Punching นะผมก็ยกตัวนี้ไปใส่ในโหมด Punching นะครับ ของ Max สาม เนาะโอเคแล้วถ้า Connect กับ USB นะครับ ก็เลือกกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกคอมสิบเก้าที่เราเจอนะอ่าโอเค รอแป๊บนึงนะอ๋อมันมันมันติดตรงนี้อยู่นะ ถ้าอย่างเงี้ยมันยังเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะเรา disconnect เลยน่าจะต้อง reload ใหม่ เชื่อมต่อใหม่อ่าถ้าเชื่อมต่อสำเร็จต้องขึ้นหน้าจอว่า connect to USB success นะครับอ่าลองส่งข้อมูลดูนะครับกดปุ๊บมันก็จะส่งไปเลยนะอ๋อต้องดูที่ ACOM แล้วด้วยนะครับ มันหน้ามันเด้งกลับมาหน้าเดิมอ่ะเข้าไปที่อ่า ACOM บนใหม่นะครับ ให้เอาบนเดินตอกแดกตอกแดกตอกแดกนะ แล้วก็เชื่อมต่อใหม่นะครับ เชื่อมต่อใหม่อ่าโอเค แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับโอเคส่งข้อมูลสำเร็จมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะก็คล้ายๆกับตัวตัวใน Windows นะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Digimon เราได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยเนาะจืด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 ได้เลย ต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อกับ การเชื่อมต่อกับ Android นะครับ <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็สาย แล้วก็เชื่อมต่อกับเข้า Android เลยนะเห็นไหมอ่าโอเค ก็จะยากหน่อยนะฮะทำไงดีอ่ะใช้ MINI ใช้ MINI ด้วยกันนะ ตัว MINI นะแอปที่ใช้ใน Android เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัว ACOM ACOM Wiki นะฮะ ตัวนี้เนาะ ACOM Wiki นะครับ วิธีการใช้นะครับ เปิดโปรแกรม ACOM Wiki ทิ้งทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบ ACOM เข้ากับ เข้านะฮะ ถ้าใช้งานได้เนี่ย มันจะขึ้นถามว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยจะขึ้นถามว่าอนุญาตให้ใช้ ACOM Wiki เข้าถึง U S B Serial ไหมตอบตกลงนะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะใช้งานได้เลยนะฮะ ถ้ากดส่งข้อมูลนะโอเคมันจะประมาณนี้เลยนะ เนาะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้แล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับใน Android แล้วก็เว็บไซต์ก็มันก็รันใน Android ได้เหมือนกันนะ แต่ใน Android เนี่ย ในในมือถือเนี่ย จะใช้ได้แค่ Wi-Fi Connect นะครับ ใช้ได้แค่ Wi-Fi Com เนาะ โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ตัว Android ก็ลองไปเล่นเล่นดูครับ ต่อไปการตั้งค่า Wi-Fi แล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยว การตั้งค่า Wi-Fi เนี่ย ถ้าเป็นเมนูแรกเนี่ย ก็ลองไป ไปหาดูในการตั้งค่า Wi-Fi Com นะ ในการการใช้งาน Mac Mac หนึ่งน่าจะน่าจะอัดไว้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูตัวโหมดใหม่แล้วกันนะครับว่า ตัว setting ผ่าน USB นะครับ ว่าตั้งค่าอย่างไงนะฮะ โอเค เราลองเข้ากันนะ ตั้งค่า USB นะครับ โอเค แล้วมันก็จะบอกว่า ให้ไปที่เว็บไซต์นี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย acom update on onlender com นะครับ โอเคนะฮะ ได้ไหมชิบชิบชิบ โอเคนะฮะ เข้าเว็บไซต์นะครับ <coughs> ผมเปิดไปแล้วแหละหน้านี้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ ก็คือเว็บไซต์อัปเดตตัว ACOM ทั้งทุกรุ่นเลยที่ผมทำมา สามารถอัปเดตผ่านเว็บไซต์นี้ได้ โดยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามานะครับ ถ้าใช้ Android หรือใช้ ใช้ Mac เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าจะ support หรือเปล่านะ แต่ใช้ Windows นะ support แน่นอนนะ อ่า เมื่อเราตั้งค่าเรามาเข้าเมนูตั้งค่าตัว ACOM Max แล้วนะครับ Max สามแล้วนะกดที่ปุ่มอัปเดตนะฮะ ที่แพ้ไว้ แต่บางทีเนี่ยตัว อ่าโอเค มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะฮะ จะมีอะไรบ้างนะครับ เมนูในการอัปเดตนะครับ อันแรกคือการถ้ากด อันแรกเนี่ยอ้าวพิมพ์ผิดนะ install เอาถูกนี่ install เนี่ยมันจะเป็นการลง ลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ ก็ถ้าจะอัปเดตก็จะมีมาขึ้นอัปเดตตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปอัปเดตในเครื่อง Max สามก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นการลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นการนี่ครับเป็นการตั้งค่าให้เครื่องเราใช้งาน Wi-Fi แล้วก็ตัว wificom dot dev ได้นะ อ่ะเราเข้าเมนูนี้เลยนะ config Wi-Fi นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาบอกว่ามันเจอ Wi-Fi อะไรบ้างที่ตอนนี้ที่เครื่องมันจับอยู่นะฮะผมก็จะใส่ password ไปนะครับอ่าโอเค เป็น password Wi-Fi บ้านผมนะ กด connect นะครับ ถ้าถูกนะครับ มันก็จะให้ไปต่อว่าเป็น device A visit device นะฮะ หรือถ้าผิดเนี่ยมันจะขึ้น error มาให้ใส่กรอกรหัส Wi-Fi ใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เสร็จแล้วก็กด visit device ไปนะมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เป็นการตั้งค่านะครับ ก็คล้ายๆกับตัวที่เป็นมือถือเลยนะฮะ เราก็ตั้งค่าไปนะครับ อย่างเช่น อ่า ผมไปไปเอาการตั้งค่าใน wificom dot dev มาเลยกัน wificom dot dev วิธีการเราต้องสมัครกันให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าจะดูเนี่ยไปดูในคลิปคลิป Wi-Fi com แนะนำการตั้งค่า Wi-Fi com นะฮะ โอเคนะครับ เข้า dashboard นะครับ โอเค เอาไหนดีนะเอา Instack แล้วกันนะฮะ เข้ามาเนี่ยมันก็มาเอาการตั้งค่าตรงนี้นะโอเคมันแปลกๆนะตรงนี้ username นะครับ ใส่ password นะครับใส่นะครับ ยู ไอ ดี นะครับ ใส่โอเค ใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วกด save save เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าอ่า save successful hold D on ACOM to reboot เออต้องขึ้นหน้านี้นะครับ finish นะครับเมื่อบันทึกเรียบร้อยเนี่ยก็จะบอกให้ hold D นะครับ ก็มาเจอหน้านี้ finish นะครับ แล้วกด hold D เลยจึงไป reboot นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้า Wi-Fi com สิ โอเค เข้า wificom แล้ว มาดูที่ อออนไลน์เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เนาะ ตัว ACOM ของเราก็จะออนไลน์นะครับ จึงถูกต้องเรียบร้อย ทีนี้นะครับ ต่อไปวิธีการอัปเดตนะครับ ก็ ถ้าจะลองอัปเดตนะครับ ก็ เข้าหน้า หน้าอัปเดตเลยนะครับ อัปเดตนี้นะครับ ก็กด C ปุ๊บมันก็จะถ้าเจอ ถ้าเจอตัวเฟิร์มแวร์ใหม่บนบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันก็จะอัปเดตมาเลยนะครับ ลองดูฮะ โอเค จึง นะทีนี้ผมทำตัวอัปเดต log ไว้นะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ มันก็จะดาวน์โหลด รอสักแป๊บนึงอะมันกำลังทำงานนะครับ กำลังดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วอ่ามันจะบอกว่า success นะครับ จะ reboot in สามวินะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่นะ เพราะว่าผมทำตัวอัปเดต log ไว้นะครับ โอเค ต่อไป อ่ะเดี๋ยวลอง เชื่อมต่อ wificom นะครับ แล้วก็ ลองใช้งานกับ ลองใช้งานกับตัว DigiromSender นะครับ ทีนี้วิธีการต่อเชื่อมแอปต่างๆนะ เราต้องมาดูที่หน้า wificom dev นะครับ การนำ เอ พี ไอ key ไปใส่ในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย ต้องมาดูนะว่าเรามี เอ พี ไอ key อะไรต่างๆบ้าง อย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็น DigiromSender ตัว เอ พี ไอ เอ พี ไอ key จะมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้ามาถึงหน้านี้ให้กด get e <coughs> get เอ พี ไอ key ก่อนนะครับ เราจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ทีนี้วิธีการไปใช้งานนะครับ สมมติของผมเนาะ DigiromSender นะครับ ถ้าผมกดตัว view เอ พี ไอ key เนี่ย มันก็จะบอกว่า เอ พี ไอ key ของคุณชื่ออะไรนะครับ ของแอปนี้นะ อย่างเช่นแอป DigiromSender เนี่ย ผมก็ copy มานะครับ เอามาใส่ใน อ่ะเดี๋ยวลองติดตั้ง เดี๋ยวลองเชื่อมต่อเลยนะ wificom connect เนาะ เห็นแล้ว อ่าในกรอบเนี้ย ผมจะอ่า ผมจะใส่นะครับ แล้วก็เอา copy m stack มานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตั้งค่าตัว m ห้า stack นะ เอามาใส่ตรงนี้เนาะ connect นะครับ เมื่อ connect สำเร็จเนี่ย มันจะขึ้นว่า connect to Wi-Fi com success นะครับ หน้าจอจะขึ้นยังไง อ่าก็ new command นะครับ ก็สามารถจะส่ง digirom ไปได้เลยนะ ในขณะเดียวกันเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น world world ก็เหมือนกันนะครับ กด view เอ พี ไอ key ของคุณนะครับ แล้วก็ดูที่ digirom เอ้ดูที่ ที่ชื่อ ACOM คุณนะฮะเราไปใส่ใน world นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะวิธีการใช้งานนะครับ ก็ น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ACOM Max สาม นะครับ แล้วก็น่าจะมี Discord ผมแล้วเนาะ Discord เดี๋ยวผมทิ้งไว้ ที่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ